เฮ้ย กินหอดดอกไม้เลยปะ กินหอดไปเลยปะ เดี๋ยวไปโอริโอเลยปะ ถ้าไปอยู่ไปจะพูดว่าไง ก็น่ารักแท้ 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 เดี๋ยวไปโอริโอเลยปะ โอ้ยน่ารักจังเลย
น้องนุ๊กมีผัวหรือยังคะ
มีแล้วค่ะชื่อไบปายมีแล้วค่ะชื่อไบปาย
โอ้ โอ้
พวกขา
จะยาก
ธนดลเขาเป็นคนขี้อ้อนครับ เวลาทำอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็จะเอ็นเข้ามาแบบนี้
แต่หัวใจเอาไว้ข้างล่างในคอมเมนต์เพื่อว่าใครได้เห็นเขาจะได้ไม่คิดไปไกล ก็รู้ไม่ได้เป็นอะไรกันแค่ไม่ค่อยชอบเวลาใครมาใกล้เธอ แต่หัวใจเอาไว้แทนคำว่าคิดถึงความรู้สึกที่มีให้เธอมันไม่
จะมองมุมไหนก็แพ้มาแพ้จริงๆเธอรู้ไหม ก็ใครมันจะทนไหวขอยาแก้แพ้ให้ฉันทีแค่ยิ้มก็ใจละลายเธอทำให้ฉันตายอยู่ตรงนี้มันไม่ไหวใครช่วยฉันทีจะลงฉันไม่มีทางนี้เลย